โอเคผมกราบสวัสดีวัยรุ่น Blox Fruits แล้วก็สวัสดีวัยรุ่นทุกคนที่ยังไม่ได้นอนกันด้วยนะครับผมนะวันนี้เรามาเล่น Blox Fruits นะเพราะว่ามันอัปเดตใหม่แม่งเอ้ยเมื่อวานมันอัปเดตด้วยแล้วผมมาเล่นวันนี้นะแม่งเอ้ยเมื่อวานไปจัดฟันมาถ้าพูดไม่ชัดก็ขอโทษด้วยนะฮะท่านผู้ชมก่อนอื่นเลยใครที่เข้ามารับชมใหม่นะครับฝากทุกคนกดติดตามให้ผมด้วยนะครับฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะวันนี้เราก็จะมาหา อะไรอ่ะอุ๊ยชิบหายโดนฟัน <laughs> หาไอเนี่ย dragon ไอเนี่ยไอหมัดไอหมัดเหี้ยอะไรวะหมัดกิ้งกือ V2 อ่ะแล้วก็เคี้ยวด้วยนะ
ร้าน Snow Shop บริการเติมเกมราคาถูกรับกด game pass rate 8 ไม่ว่าจะเป็น map King Legacy map Blox Fruits และ map ยอดฮิตอย่าง Anime Fighter และยังรับกดเพชร map All Star Tower Defense และยังรับกด game pass map อื่นๆ อีกมากมาย ยังไม่หมดครับยังมีบริการเติม Robux แบบ ID Pass ที่ถูกกว่าเติมเอง อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ เฮ้ย น้องๆ คนไหนที่ยังไม่มีเวลาฟาร์มแนะนำเลย ร้านนี้ครับ r e s i c Shop บริการรับฟาร์ม map Blox Fruits map King Legacy และ All Star ในราคาที่ถูกและปลอดภัย และยังมีกด game pass rate 8-10 กันเลยทีเดียว มีทั้ง map Blox Fruits และก็ King Legacy และก็ All Star Tower Defense และ map อื่นๆ อีกมากมายครับ แล้วยังมีบริการจำหน่ายไก่ตันในราคาที่ถูกมากๆ เริ่มต้นที่ 99 บาทครับ ร้านนี้เลย r e s i c Shop
รับ quest ก่อนเลยผมขาดเงินอีก100,000นะถึงจะทำให้ไอ้หมัดกิ้งกือ V2 ได้เนี่ยแต่ก่อนอื่นเราต้องหา candy ให้เยอะๆด้วยเราต้องมาฟาร์มฮะนี่ผมฟาร์มตรงนี้นะเป็นประจำเลย ฟันเข้าไปเองชัวโอ้โห Blox Fruits แม่งฟาร์มโคตรยากเลยฟาร์มยากกว่า King Legacy โคตรเยอะเลยแม่งเอ้ย สับแหลกสับแหลกโยโรพี่มันแรงน้องเฮ้ยชิบหายใครมาเปิดผมมาอ้าวได้เลยกูมันสาย PVP อยู่แล้วเฮ้ยรู้จักเป้า top god ของ King Legacy อ่ะฮะโอ้ยชิบหายโดนอะไรวะเนี่ยเฮ้ยไม่ได้เล่นนานนะกดไม่ค่อยคล่องกูไล่ฟันอย่างเดียวเลยชูว่า มึงต้องตายเฮ้ยจะหนีไปไหนวัยรุ่นนี่ปาดคมๆแม่งเฮ้ยไม่โดนสัตว์ว่าวไล่ฟันต่อฮะไล่ฟันนี่แหละดีสุดแล้วทูเอาไปตายไปซะเรียบร้อยเฮ้ยได้มาหมื่นค่าหัวเลยเหรอโอ้ยคนนี้ค่าหัว4.5 ล้านเย็ดเข้เฮ้ยมาเปิดผมเองนะตะกี้นี่ก็ตายไปซะ กลับมาฟาร์มมาต่อฮะเฮ้ยนี่ไงได้ candy มาแล้วแล้วตอนนี้ผมมี candy 600กว่าแล้วเอ้ยไม่ใช่ candy ไอ้สัตว์เอ้ยกูก็ตีจาก King Legacy มาไม่ใช่ candy ฮะมันเป็นอะไรนะโครงกระดูก ชาว Blox Fruits เขาเรียกว่าโครงกระดูกอ่ะเขาเรียกโครงกระดูกตามแล้วกัน ฟาร์มเงินต่อฮะหนีฝันเข้าไปเฮ้ยตอนนี้เงินจะครบ3 ล้านแล้วครบ3 ล้านแล้ว ตอนนี้ผมสามารถทำไอ้หมัดกิ้งกือ V2 แล้วนะแต่ก่อนอื่นถ้าเราต้องเอา โบรนเนี่ยไปสุ่มมันนั้นนะไปสุ่มเอาว่าเราจะได้อันนั้นหรือเปล่าไอ้ที่มันเป็นไฟอ่ะเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะเฮ้ยไปดู YouTube มา นี่มันจะอยู่ในอันนี้ฮะสุสานนี่เข้าตรงนี้นี่เอง เฮ้ยมีคนอยู่ด้วยเฮ้ยไอ้นี่ได้อะไรไฟวะเฮ้ยมองไม่ทันหยิบขึ้นมาใหม่ดูเฮ้ยโอ้โหนายดวงดีเหมือนกันนะเนี่ย ช่างเขาฮะเรามาสุ่มของเราดีกว่าฮะตอนนี้ผมมีกระดูกอยู่637ฟาร์มมานานอยู่เหมือนกันนะเนี่ยมาสุ่มกันเลยดีกว่าครั้งแรกอ้าวต้องบายอีกปึ๊บเข้าไปเฮ้ยได้อะไรมาเฮ้ยอะไรอ่ะ Golden Sunhead คืออะไรวะมันใส่ไม่ได้ด้วยสิ ไอ้ทำไมมันใส่ไม่ได้วะดิเฮ้ยอะไรวะมันบั๊กแม่งเอ้ยไม่ได้เล่นนานก็หลงลืมฮะ มาสุ่มของเราต่อฮะ ช่างมันเรามาสุ่มรอบที่2กันเลยฮะ ขอลาอยากได้ทำขาไฟแล้วเนี่ยเฮ้ยโอ้โหรอบละ50อย่างแพงได้เลยมาโอ้ยผลปีศาจโอ้ยผลนก เอามาทำต้นตีนเลยนี่เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยแม่งมันสุ่มให้ได้ผลนกด้วยว่ะผลปีศาจก็มีเว้ยเฮ้ยวัยรุ่นคนไหน เฮ้ยได้อะไรมาอีกแล้วเนี่ย เฮ้ยได้หมวกอะไรอ่ะ อะไรอ่ะมันคืออะไรวะเฮ้ยของตกแต่งเฮ้ยไม่รู้เว้ย มันกดเข้าไปอีกฮะบาย โอ้โหได้ผลปีศาจมาอีกแล้วไม่ต้องการวัยรุ่นอยากได้ที่ทำหมัดกิ้งกือ V2 อ่ะเฮ้ยขอได้หรือเปล่า โอ้โหได้ fragment เหรอโอ้โหแม่งเอ้ยเกลือแก้วกูอยู่เกมไหนกูก็เกลือเอ้ยโอ้โห fragment สุดยอดความเกลือจริงๆลูกพี่ กดไปอีกทีนึง เสียอีก50ได้เงินมาสุดยอดไปเลยฮะ กูจะหมดอยู่แล้วเหลือ200โอ้ย ไอสัตว์ได้20,000ไม่ต้องการอยากได้ที่ทำบัตรเก้งเกอ V2 โอ้ยได้ผลหัวใจมาว่ะ โอ้เอามาทำไมวะ แม่งเฮ้ยไม่ต้องการอะไรสักนิดเลยอยากได้ที่ทำขาไฟไม่ใช่ขาไฟหมัดกิ้งเกลือได้เงินอีกแล้วอะไรวะเอ้ยมีใครเกลือกว่านี้แม่วัยรุ่นโอ้โหโอ้โหให้ได้ผลปีศาจมาอีกแล้ว ผลสโมก ไม่เอาโอ้โหแล้วสุ่มรอบสุดท้ายแล้วเอาไปโอ้แม่งเอ้ย fragment กูฟาร์มมาตั้งนานกูฟาร์มกระดูกมาตั้งนานกูได้เกลือ ใจร้ายเกินไปหรือเปล่าเกม โอเคครับผมวัยรุ่นทุกคนตอนนี้ผมก็กลับมาแล้วตะกี้ไปฟาร์มมาได้ประมาณ150กระดูก มาสุ่มได้3รอบวะกดเข้าไปเฮ้ยขอละขอละมือมันหมานาบายเข้าไปฟึบเฮ้ยแม่งเฮ้ย fragment อีกแล้ว ฝันแม่งเลยมาอีกรอบนึงเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยวันนี้มันจะเกลือไม่ได้นะโอ้โห fragment อะไรวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยกูเสียใจว่ะเฮ้ยกดเข้าไปอีกทีรอบสุดท้ายแล้วแม่งเอ้ยผลดอ เอามาทบต้นตีนเลยดิแม่งเอ้ยกูเกลือจังวะ โอเคครับผมกลับมาฟาร์มกันต่อแม่งเอ้ยฟาร์มกระดูกยาวๆตอนนี้มี160กว่าแล้วฟาร์มมาสักพักแล้วล่ะครับท่านผู้ชมผมว่าผมจะฟาร์มเวลให้ตันไปด้วยเลยดีกว่านะ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องมาซื้อ EXP คูณ2นะบ้านรวยจริงๆเลยมันไม่ได้รวยหรอกมันไม่ได้แพงมากมีมันมีอันนี้ขายไหมโครงกระดูกขายยังแม่งเอ้ยขี้เกียจฟาร์ม ไม่มีด้วยซื้อแม่งไปเลยคูณ2 1 ชั่วโมงกดเข้าไปฮ่าฮ่าเสียตังค์อีกแล้วไอสัตว์ยิ่งมีน้อยๆอยู่ Robux กูไม่เป็นไรฟาร์มต่อฮะเพื่อความเร็วในการฟาร์มมาดูเดี๋ยวว่า เหี้ยอะไรกูพูดอะไรกูเนี่ยให้ ตอนมาตัด ตัดมาตอนผมไม่เอาตันเลยนะครับว่าผมจะมีกระดูกอยู่เท่าไหร่เฮ้ยจะสุ่มได้แบบยาวๆสัก20 ครั้งไงได้หรือเปล่าวะจะถึงหรือเปล่าวะ ผมฟาร์มเพลินไปหน่อยฮะตอนนี้เลเวล 2059 แล้วไม่เฮ้ยมันรับ quest ที่2ได้ตั้งแต่ 2050 เฮ้ยแม่งเอ้ยมันต้องไปฟาร์มตรงไหนวะนั่นไงบอสเวลมอนมันจะอยู่ข้างล่างพูดไม่ชัดขอโทษเลยนะฮะแม่งลิ้นมันก็พันอย่างนี้แหละเฮ้ยจัดฟันข้างล่างมาใหม่ๆโคตรปวดเลยวัยรุ่นทุกคน แต่ว่ามันลงไปยังไงวะเนี่ยเฮ้ยไอ้กูหาทางลงไม่เจอเฮ้ยอยู่ข้างบนหรือเปล่าวะ ไอ้ชิบหายมันอยู่ตรงไหนของมันวะตรงนี้ที่อะไรเนี่ยโอ้โหที่อะไรว่าลานกว้างลานบอเลยแล้วมันลงไปข้างล่างยังไงวะท่านผู้ชม ชิบหายเอ้ย มันลงไปไงวะเฮ้ยกูหาล่อวะดิมันอยู่หน้าข้างหน้าหรือเปล่ามันก็ไม่มีทางลงนี่หว่าโอ้ยอะไรวะกูต้องไปดู YouTube ซะแล้วล่ะ ไปเจอเข้ากับคลิปหนึ่งฮะเฮ้ยแม่งเอ้ยมันต้องขอบคุณเข้ามากๆเลยนะแม่งเอ้ยไม่งั้นกูหาทั้งวันนะแม่งเอ้ยมันต้องลงทางนี้นะฮะในที่สุดกูก็รู้สักทีถ้าไม่ได้คลิปนี้นะบอกเลยกูหาทั้งชาตินะแม่งเอ้ย thank you มากๆนะครับผมที่ทำคลิปสอนฟาร์มมาเฮ้ยได้เวลาไปฟาร์มของผมแล้วแต่ว่ามันอยู่ทางไหนวะเอ้าไม่มีนี่หว่าอ๋ออยู่ทางโน้นไอ้ชิบหายเฮ้ยกูเมาเหี้ยอะไรดิไปกันเลยฮะแฮ่นี่ไงทางลงโอ้โหก็จะเจอโอ้โหนี่มันอะไรวะเนี่ยเฮ้ยห้องใต้ดินเหรอ ฟาร์มกันต่อเลยฮะจะได้ตันไวๆ เอาล่ะตอนนี้ผมก็ฟาร์มจนเลเวล 2090 แล้ว อีก10เวลผมก็จะตันแล้วท่านผู้ชมแต่แม่งเอ้ยเจ้าของเซิร์ฟวีเข้ามาก่อนที่ผายเขารู้จนได้ว่ากูแอบขโมยเซิร์ฟวีเขาฟาร์ม แม่งเอ้ยเขาเข้ามาก่อนแต่ไม่เป็นไรฮะเขาชวนเราตีบอสด้วยนะ ดีเลยอย่างไงจะได้มีคนมาช่วยกันสุ่มหาไอ้ไฟอะเขาเรียกอะไรไม่รู้อะ สับเข้าไปชัวชัวชัวเรียบร้อยฮะตันจนได้ แม่งเอ้ยก่อนจะตันได้เกือบชั่วโมง เราไปอันนั้นดีกว่าฮะเราไปสุ่มหาอันนั้นดีกว่าเราอยากทำไอ้หมัดกิ้งกือ V2 แล้วอ่ะแต่แม่งจะได้หรือเปล่าวะนี่ไงเจ้าของเซิร์ฟวีไปเราไปสุ่มดีกว่าฮะเราต้องไปที่สุสาน เข้ามาแล้วในสุสานนี่เขาเก็บกล่องซะด้วยหูมีกล่องทองซะด้วยโหได้อย่างเยอะเลยมา มันหมานนะรอบนี้เฮ้ยอยากทำหมัดกิ้งกือ V2 แล้วเฮ้ยแต่ผมมี900เหรอเฮ้ยอย่างเยอะเลยสุ่มเข้าไปเฮ้ยได้มาแล้วเฮ้ย โอ้เบเอ้ยไม่ใช่ที่ทำกิ้งกือ V2 มันเป็นอันนี้ที่เสกบอส ไม่เป็นไรฮะถือว่าโชคดีอยู่สุ่มครั้งเดียวได้ที่เสกบอสเลยเฮ้ยดวงดีอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเราไปตีบอสก็เลยฮะบอสมันก็จะอยู่ทางนี้นะนี่ มันเป็นทางลัดนะดูพี่ซีโร่มานี่ฝันเอาชิบหายฝันเพื่อนเฮ้ย sorry ลืม ally เดี๋ยว ally กันนะฮะรับ ally ไปดูบอสกันโอ้โหนี่ไงบอสโอ้โหนี่กูซัดเลยละกันเปิดก่อนได้เปรียบฮะ ฝันเข้าไปโยโรพี่มันแรงชวบเชียบชวบเชียบเมื่อดาบทำไมเสียงเป็นแบบนี้วะบอสมันก็ไม่ได้ถึกมากนะตีแป๊บเดียวมันก็จะตายแล้วอ้าวตายแล้วเฮ้ยได้มาแล้วเฮ้ยได้เลยวะโอ้ไม่ใช่เคียวหรอมันคืออะไรอะ อะไรวะ Holy Cloud มันคืออะไรวะท่านผู้ชมอันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะเดี๋ยวขอ reset ตัวละครก่อนแล้วก็ไปใส่ดู มันดีหรือเปล่าวะน่าจะเป็นของแต่งกายนะนี้นี่ไงเอ้ยนี่ไงมันคือหมวกทำไมมันดูงองแงงงี้วะไม่เท่เลยโอ้โหวัยรุ่นไม่ชอบสิ่งนี้ มาที่สุสานกันต่อฮะตอนนี้ผมก็น่าจะเหลือประมาณ900กระดูกนะน่าจะสุ่มได้ประมาณ 17-18 รอบนะครับท่านผู้ชม อันนี้ไงจริงด้วยมี900อ่ะสุ่มเข้าไป ละลายโครงกระดูกค่ากดรัวๆเลยละกัน ส่งไปอีกรอบได้เงินอีกแล้วเฮ้ยน้องเขาได้อันนี้ว่ะโอ้โหได้ที่ทำหมัดกิ้งกือ V2 โอ้โหแม่งเอ้ยทำไมดวงเขาดีจังวะ ผมอยากได้อะดีแต่ผมแม่งไม่ได้ได้แต่เกลือ ผมเหลือ2รอบสุดท้ายแล้วฮะแม่งมันไม่ได้จริงๆโอ้ไม่ได้เงินอีกแล้วอะไรมาโอ้อย่างเกลือเลยรอบสุดท้ายแล้วมา บ่ายเข้าไป สุดยอดไปเลยฮะ18รอบกูได้แต่เกลือแม่งเอ้ยหมดแล้วเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเกลือเกิน มายืนรอเจ้าของเซิร์ฟผสมบ้างฮะโอ้โหเฮ้ยเขาได้อีกแล้วอ่ะโอ้ยเขาดวงดีเกินที่เสกวอร์ดโอ้ยดวงดีจัดจัด เอาไปใส่เลยครับผม เขียวต้องมาล่ะตัวนี้ท่านผู้ชม เอาไปใส่เลยฮะ ใส่ไปแล้ว let's go ได้เวลาไปตีบอลเรื่องเขียวต้องมาล่ะรอบนี้ มาปุ๊บก็เปิดปั๊บเลยครับอย่าไปกลัวมันไม่ได้เก่งเท่าไหร่หรอกไอ้บอสฮาโลวีนใหม่ได้อ่ะ ฝันเข้าไปเลยชัวเชียชัวเชีย ตายไปได้แล้วเฮ้ยเหลือนิดเดียวแล้วดิฝันเข้าไปเฮ้ยตายไปได้แล้วสัตว์เอ้ยตายสักทีดิตายไปแล้วฮะเฮ้ยได้มาเร็วเฮ้ยนี่ไง เฮ้ยเคียววัยรุ่นเฮ้ยดวงโคตรดีอะดวงโคตรป่าเฮ้ยโอ้โหใน King Legacy ทำไมกูไม่ได้เคียวอย่างนี้บ้างวะแต่ใน Blox Fruits ได้เฉยเลยพอได้มานะก็ตาม step เด็กได้ของกันนะแม่งเอ้ยก็เห่อใหญ่เลยแต่ได้ ต้องขอบคุณน้องคนนี้บ้างนะครับผมที่สุ่มได้ที่เสกบอลไม่งั้นกูไม่ได้เคียวหรอก thank you มากๆนะครับผมไปได้เวลาไปฟาร์ม mastery ไปดู skill กันเฮ้ยยังไม่เคยดู skill จากใครมาก่อนเลยเนี่ยเฮ้ยไม่อยาก spoil ตัวเอง เดี๋ยวเราไปฟาร์ม mastery ให้ครบ350กันเลย147แล้วฮะจะได้ skill แรกแล้วกองนี้ก็น่าจะได้แล้วมั้งนี่ไงได้มาแล้ว skill แรกเดี๋ยวขอฟันกองนี้ให้จบก่อน ชัวร์เชียร์ฟันโคตรเร็วเลยเร็วกว่าโยรุอีกมั้งเนี่ยผมว่าเนี่ยโอ้โหอย่างมันนะเคียวอ่ะไหนมาดู skill กันบ้างนะ skill Z มาง้างเอ้ยเป็นการง้างเคียวนะแล้วก็ ปล่อยไปโอ้โหแม่งเอ้ยอะไรมามันก็สวยดีนะ มันก็สวยแหละเอ้ยสวยสวยอยู่เลยล่ะ ฝันยั้งเร็วอ่ะเฮ้ยเร็วจัดของโคตรดีเลยเอามาแทนโยโรในเรื่องการฟาร์มได้เลยเนี่ยฝันก็ไปฮะนี่ไง skill อย่างอลังการน่ะ ตอนนี้ผมก็ครบ2 skill แล้วนะครับผมมีมา350แล้วเดี๋ยวออกไปดูข้างนอกดีกว่าเพื่อแบบจะได้สว่างสว่างขึ้นนะ มาลองกันเลยดีกว่าทุกคนผมว่าน่าจะเคยเห็นกันหมดแล้วแหละแต่ผมไม่เคยเห็นไงเลยมาลองดูนี่ skill Z ปาดไปนี่ skill X เอ้ยเป็นการพุ่งนะเว้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาอีกรอบนึงมา cooldown เสร็จแล้วปล่อยเข้าไปใน skill นี้อย่างชอบมันสวยดีนะเดี๋ยวมาลอง skill X กันอีกรอบนะรอสักแป๊บหนึ่งมาเสร็จแล้วนี่เป็นการพุ่งไป skill X ผมว่ามันไม่ค่อยถูกใจวัยรุ่นอย่างผมเท่าไหร่วะผมชอบ skill Z มากกว่า skill Z มันสวยดี ตะกี้ผมไปฟาร์ม mastery มาหน้าตอนนี้ก็น่าจะได้โครงกระดูกมาเยอะเลยเดี๋ยวลองมาสุ่มกันบ้างฮะ ว่าจะได้เกลือหรือเปล่าแม่งอยากทำขาไฟ V2 ไปด้วยเว้ยคลิปนี้สุ่มไปเลยฮะยาวๆไปมีตั้ง700กว่ารอบสุดท้ายลูกไฟมาโอ้ไม่ได้อีกแล้วได้เงินมาอุ้ย700กว่าอันไม่ได้ลูกไฟสักอันเลยได้ผลผ้ามาอันหนึ่งเดี๋ยวเอาไปเก็บในกล่องแม่งเอ้ยคลิปนี้ผมยังไม่ได้ทำหมัดกิ้งกือ V2 เลยเดี๋ยวไว้คลิปหน้าก่อนละกันคลิปนี้ยาวแล้วนะโอเคครับผมคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับวัยรุ่น Blox Fruits นะฮะ ฝากทุกคนกดติดตามผมด้วยนะครับกดไลค์ให้ผมด้วยนะเอาไว้เจอคลิปหน้าเดี๋ยวคลิปหน้าว่าจะมาทำหมัดกิ้งกือ V2 เลยเดี๋ยวผมไปฟาร์มกระดูกนอกรอบดีกว่าเอาสัก100 <laughs>